โรงเรียนสามแยกคลองหลอแหลยินดีต้อนรับค่ะ
กิจกรรมแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตของโรงเรียนสามแยกคลองหลอแหลในวันนี้ การทุจริตเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมที่สะสมมาเป็นเวลานาน ซึ่งส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าในการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆของประเทศ รวมทั้งปลูกจิตสำนึกในการร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ โดยผ่านการจัดกิจกรรมทางศิลปะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะสามารถเชื่อมโยงและแสดงออกทางความคิดอย่างสร้างสรรค์
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เหล่า ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง เริ่มวันใหม่ร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิ เชิดชูธงไตรรงค์ให้สูงสุดเสียดฟ้า ระลึกถึงบรร
สวัสดีค่ะ วันนี้โครงการแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตของมูลนิธิต่อต้านการทุจริตได้เดินมาถึงสุดทางแล้วนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอะไร เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ท่านผอเลยนะคะ ว่าท่านผอได้อะไรจากโครงการโครงการนี้บ้าง แล้วก็เด็กๆ และเยาวชนได้อะไรบ้าง
เรียนสามแยกคลองหลอแหลนะคะ อยู่เขตสะพานสูงค่ะ จากการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ทำให้เด็กได้มีความรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ปลูกจิตสำนึกที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันถึงอนาคตด้วยค่ะ
แล้วโครงการของเรานะได้เดินทางมาในปีที่สองแล้ว ขอเรียนถามท่านที่ปรึกษามูลนิธิต่อต้านการทุจริตนะพลเอกจิรักษ์ประวุฒิวงศ์นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโครงการแต้มสีเติมฝันเราได้ทำอะไรบ้างและมีประโยชน์อะไรบ้างเชิญค่ะ
ครับปีที่แล้วนะครับ เราก็ได้ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เอ่อไปแต้มสีเติมฝันโรงเรียนทั้งหมด สิบเจ็ด โรงเรียนนะครับทำสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ ปีนี้ที่กำลังจะหมดไป เราก็ได้ดำเนินการทั้งหมด สามสิบสาม โรงเรียนครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คิดว่าปีหน้าก็จะมีอีกนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร สำนักงานสลากกินแบ่งนะครับ สี ที โอ เอ นะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสามหน่วยงานด้วยครับ คิดว่าโครงการในปีหน้าจะเข้มข้นยิ่งขึ้นครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะทั้งสองท่านพี่หน่อยนะคะขอพูดในสุดท้ายว่าอนาคตจากวันนี้ที่เราสิ้นสุดโครงการแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในการให้เด็กไม่ยอมไม่ทนต่อการทุจริตปลูกจิตสำนึกให้ซื่อสัตย์สุจริตแล้ว ปีหน้าคือปีหกห้าเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะจะมีอีกยี่สิบห้าโรงเรียนนะคะในเขตกทมทั้งยี่สิบห้าเขตนะคะในปีต่อไปคราวนี้เราก็จะทำดำเนินการสื่อนะคะเป็นศิลปะที่จะสื่อว่าเด็กต้องไม่ยอมไม่ทนต่อการทุจริตอย่างไรขอเชิญชมนะคะและเรายังอีกโครงการหนึ่งใช่ไหมคะพี่สมที่ไป The Landmark
ใช่ครับ
in Thailand ค่ะ
เดอะแลนด์มาร์คปีที่แล้วเราทำไปห้าจังหวัดนะครับทั่วประเทศ
พี่สม
ภาคเหนือเราไปจังหวัดเชียงราย อีสานไปอุบลราชธานี ภาคกลางไปที่สุพรรณบุรี แล้วก็ฉะเชิงเทราในภาคตะวันออก ภาคใต้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อีกห้าจังหวัดในปีนี้นะครับ ที่วางแผนเอาไว้ ก็ภาคเหนือก็จังหวัดจังหวัดภาคเหนือลำพูนครับ
ลำพูนค่ะ ค่ะ
ภาคตะวันออกก็ที่จังหวัดตราด
ค่ะ
ภาคกลางก็ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภาคใต้ก็ที่พัทลุงนะครับ
เออ
ภาคอีสานที่จังหวัดเลยครับ
ค่ะค่ะ
ก็คิดว่าจะได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากสปอนเซอร์และทุกคนนะครับ
ค่ะ ก็เป็นท้ายที่สุดนี้นะคะทั้งโครงการแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตที่เราทำกับร่วมกับกรุงเทพมหานครเรายังมีการแต้มสีเติมฝันต่อต้านการทุจริตทั่วประเทศโดยให้นักศึกษานิสิตนักเรียนส่งเข้าประกวดนะคะแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะ ท้ายที่สุดนี้นะคะก็ขอให้โครงการของเราได้รณรงค์ในการให้เด็กเยาวชนและชุมชนและประชาชนทั่วไปและรวมทั้งเจ้าหน้าที่รัฐร่วมกันเป็นผู้ที่มีความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตปลูกจิตสำนึกและซื่อสัตย์สุจริตไม่ทนไม่ยอมไม่ทนต่อการทุจริตนะคะขอบคุณนะคะ
Do the right thing. Do the right thing. Do the right thing. Hey!